มึง ฮะ กูไปทำอะไรมึงมึงถ่ายรูปทำเหี้ยอะไร
ช่วยด้วยค่ะทั้งแกหนูค่ะขับรถตามมาหาเรื่องตั้งนานแล้วด้วยค่ะ
ไปไปแล้ว บ้า
คุณนั่นแหละบ้าคุณขับรถจะชนหนูตั้งแต่หน้าโรงเรียนแล้วนะ
ทำอะไรทำอะไร
คุณขับรถหน้าโรงเรียนเขาก็มีกล้องเห็นอยู่
เห็นอะไร
เห็นการทำที่คุณทำนี่ไง
ทำอะไร
ก็ที่คุณทำอยู่เนี่ย
มั่ว
แล้วขับรถตามหาเรื่องตลอดข่มขู่เป็นตำรวจด้วย
ช่วยมั่ว
คุณนั่นแหละช่วยแล้วคุณข่มขู่เป็นตำรวจต่างหาก
คนงี่เง่า
คุณนั่นแหละงี่เง่า
เฮ
อายุก็เยอะแล้วนะคิดอะไรให้มากกว่านี้นะคุณน่ะ
้ย เอาอะไรเลย มาจากไหนเนี่ยคนที่ไหนถ่ายรูปดัง แกถ่ายเดี๋ยวผมจะ ฟ้องเรียกค่าเสียหายฐานหมิ่นประมาท
ไม่เป็นไรค่ะเพราะหนูมีกล้องเพราะหนูมีกล้องในรถอยู่แล้วถ่ายตั้งแต่
พรบคอมพิวเตอร์ผมจะเล่นคุณ
ไม่เป็นไรค่ะหนูก็เล่นคุณได้
ฮะ ฮะเฮ้ย บ้าเหรอโทรมาสิ โทรมาสารวัตรใหญ่พุ่งกลับโทรมา กูนี่แหละมา เฮ้ยบ้า
คุณนั่นแหละบ้าอายุก็เยอะมากนะคุณน่ะมาหาเรื่องอ่ะ
แกนี่อายุน้อยงี่เง่าฉันไม่ทำอะไรคุณฉันไม่ทำอะไรคุณ
คุณนั่นแหละ คุณทำอะไรคุณขับคุณขับรถมาชนฉันตั้งแต่ตอนคุณออกจากรถแล้ว
ชนไหนชนไหนชนไหน
แล้วแถมคุณขับขับหาเรื่องตลอดทางกล้องอ่ะมันมีอยู่
และชนไหน ชนไหน
คุณขับคุณขับรถจนจะจะคนจะชนฉัน
วอร์มทะละวอร์มทะละคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละ
ขับกระชากกระชากกระชากแล้วข่มขู่เป็นตำรวจ จะเป็นสงสารอะไรฉันไม่สนใจ
คุณนั่นแหละเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปมึงมั่ง
ก็ถ่ายไปเลยค่ะ
มานี่ตบดีไหม
ถ้าคุณตบหนูเอาทำร่างกายข้อหา
ไม่ไอ้ โถ่ควาย
ลุงลุงอายุมากเลยนะลุงน่าคิดให้มากกว่านี้นะ
ผมทำอะไรคุณ
ก็คุณทำไมคุณก็เห็นเห็นอยู่อ่ะคนเห็นเยอะแยะคุณดูสิคนเห็นเยอะแยะเลยคุณทำอะไรฉันบ้าง
เห็นอะไรทำอะไรเห็นอะไร ทำอะไรอ่ะไหนไหนทำอะไรทำอะไรบอกมาสิ
คุณอยากได้กล้องจะปิดจากหน้าโรงเรียนไหม
หมิ่นประมาทนะ ผมจะเล่นคุณข้อหาหมิ่นประมาทในกกนรถออก
ฉันกับคุณหมิ่นประมาทเหมือนกันและแถมข่มขู่กันโชคทรัพย์ด้วย
กกนรถ นะโอ้โหเป็นโทรครับขอขอ
แล้วแถมคุณมีการจะตบที่ต่างหากด้วยนะ
นั่นตีน เดี๋ยวพี่จะแจ้งมึงก็หาลอกลงไปชน
เป็นคน โอ้โหไปแล้วค่ะลุงไปแล้วค่ะ
เฮ้ย
ไม่เต็มวันนี้ไปแล้วค่ะ
นี่นี่โอ้
ตำรวจค่ะช่วยด้วยค่ะ ขับรถตามมาหาเรื่องตลอดเลยค่ะ
โอ้ หาเรื่องเราจับมานี่พอหาหมิ่นประมาทผมผมทำอะไรมามากล่าวหาผมอะมาถ่ายรูปผมเนี่ยผมจะเอาเรื่องนะ
มีมีตั้งแต่หน้าหน้าโรงหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนเลยค่ะ
ผมจะเอาเรื่องคุณดู ผมตำรวจเนี่ยถ่ายรูปผมผมจะเอาเรื่องข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็หมิ่นประมาทผมผมไม่ทำอะไรถามเขาดิ
คุณถามคนแถวนี้ได้เลยค่ะว่าเขาทำอะไรกับหนูมั่ง
เอาทำอะไรก็จะทำอะไรถามเขาดิ
เขาว่ากลับรถเราก็หนูก็วิ่งทางตรงมาเดี๋ยวเขาก็ชาร์จใส่รถหนูแล้วก็หนูก็หักหลบออกมาเท่านั้นเอง
เออ เออ ไหนใส่ไหนใส่ไหนมั่วแล้วผม รถเนี่ยผมเนี่ยออกตามคุณคุณก็วิ่งมาตามถนน
ออกตามมาเลยคะตั้งแต่หน้าโรงเรียนคุณกลับรถ
แล้วคุณมาถ่ายรูปผมก่อน มาถ่ายรูปผมเรื่องอะไร
แล้วกลับรถตามมาเดี๋ยวจี้จะชน
เอายึดกล้อง